สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้แม่กิ่งออกไปข้างนอก ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆอีกแล้วค่ะ ซื้อมีทั้งอาหารเม็ดอาหารเปียกแล้วก็ทรายแมวค่ะ ทรายแมววันนี้แม่กิ่งซื้อมา6ถุงเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ ที่ได้รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง แม่นาคอยช่วยเหลือเด็กๆครอบครัวตระกูลทองของเรามาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ แม่กิ่งเองกับลูกๆก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้แม่นา แล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ขอให้ สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดค่ะ เสียงรุ่นใหญ่ทะเลาะกัน พี่ทองเอก พี่ทองเอกทำอะไรน้องลูก พี่ทองเอก อย่าแกล้งน้องลูก วันนี้แม่กิ่งก็เมื่อตอน เย็นแม่กิ่งก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ พอดีวันนี้หนุ่มน้อยทองแท่งของแม่ ทองแท่งของแม่กิ่ง เกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะ พอดีแม่กิ่งเอาแม่ทองมาเข้ามาในบ้าน เอาแม่ทองมากับลูกน้อยเข้ามาในบ้าน และทีนี้ ไม่รู้ยังไงจริงๆทองมาน้องไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายน้องนะคะ ทองมาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายทองแท่ง แต่พอดีทองแท่งเขาอาจจะเดินแบบตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ไปแล้วอาจจะไปเดินชนเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยตบเอา ทีนี้บังเอิญตบไปตบโดนตา แล้วแม่กิ่งเห็นตาน้องมีเลือดออกแม่กิ่งตกใจมากเลยค่ะ แม่กิ่งได้ต้องรีบพาทองแท่งไปหาหมอ เพราะว่าเห็นเลือดออกที่ตาน้อง กลัวน้องจะเป็นอะไรมาก โชคดีว่าไปหาหมอหมอดูแล้วไม่ได้โดนลูกตาขาวค่ะ ไม่โดนที่ลูกตา มันจะโดนที่ตรงหางตา คุณหมอก็เลยทำ อะไรสีที่ตาให้ดูว่าตาน้องเป็นอะไรไหม โชคดีว่าตาน้องไม่เป็นอะไรมาก ก็คือเป็นแค่ตรงหางตาคุณหมอก็เลยฉีดยาแก้อักเสบให้แล้วก็ หยอดตาให้น้องค่ะ แล้วคุณหมอก็เอายามาให้แม่กิ่งหยอดตาให้น้องทุกวัน แม่กิ่งใจหายแวบเลยแต่ว่าเท่าที่แม่กิ่งเห็นคือทองมาน้องก็ไม่ตั้งใจค่ะ เพราะว่า น้องไม่ได้แบบว่าจะทำร้ายน้องแต่ด้วยความที่มันไม่ได้ตั้งใจ และบังเอิญเจอกับทองแท่งที่เป็นไม่ค่อยจะแข็งแรงตุ๊ปัตตุ๊เป๋ เนี่ยค่ะ แล้วเมื่อกี้ พี่ทองเอกก็แกล้งทองสร้อย ช่วงนี้เด็กๆจะปั่นป่วนกันนิดนึงค่ะบ้านแม่กิ่ง จากที่เคยเล่นกันได้อยู่ด้วยกันได้ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาว่าชักจะเริ่มแกล้งกันอยู่ด้วยกันลำบากขึ้น อย่างที่แน่ๆวันนั้นทองสร้อยกับกำไลทองก็เหมือนกันก็ได้มีเลือดออกเหมือนกัน ประจันหน้ากันสู้กัน ตอนนี้ก็ต้องแยกกันอยู่ แล้วก็ตอนนี้ทองสุก ก็มีแกล้งทองมีทองมาดค่ะเนี่ยทองสุกกับทองสร้อย จะแกล้งทองมีกับทองมาดค่ะ แล้วก็พี่ทองเอกก็จะมีแกล้งทองสร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนัวเนียไปหมดเลยช่วงนี้บ้านแม่กิ่ง ก็จะวุ่นวายสักนิดนึงแม่กิ่งก็ต้องพยายามจับสลับเข้าสลับออก แต่ดีว่าจะแค่เหมือนกับแค่ขู่น้องไล่น้องเฉยๆยังไม่ถึงกับไล่กัด จะไม่ไล่กัดเหมือนกำไลทองกับทองสร้อยค่ะ ช่วงนี้แม่กิ่งก็จะปวดหัวสักนิดนึงต้องสลับ ร่างลูกเข้าออกในกรง แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นายอีกครั้งนะคะที่ได้ รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองของแม่กิ่ง ถ้าไม่มีแม่นาเด็กๆก็คงจะไม่มีอาหารดีๆกิน และแม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ได้เมตตาอุดหนุนเสื้อของแม่กิ่ง แต่ว่าช่วงนี้ก็เงียบๆค่ะ ช่วงนี้แม่กิ่งลงชุมชนไปก็ยังไม่มีใครติดต่อที่จะ อุดหนุนสักเท่าไหร่ ลงไป 5-6 วันนี้ยังไม่มี ใครอุดหนุนเลยค่ะยังไงแม่กิ่งก็ฝากสนับสนุนสินค้าของแม่กิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ นำเงินส่วนหนึ่งมาซื้ออาหารให้เด็กๆค่ะ แล้วก็ซื้อทรายแมว ทรายแมวเราจะเปลืองมากเลย แม่กิ่งกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รักและเมตตา ขอบพระคุณค่ะ